ดูก็ทำอะไรกันคุณโยม แม็กมาทำอะไร
อย่า แต่ว่าแสดงอีกแล้ว
แซ่บ
เดี๋ยวลงคลิปเดียวเราสัก3 นาทีกว่าเนี่ย
จ๋อแซ่บๆคุณโยมวันนี้กินกุ้งกินกันผึ้งนะ
เอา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 
โอ้มาชนผมอีก อ๋อมันจะเอานนโอ้
เอานี่เป็นไงเล่า
ยิ้มเลยยิ้มเลย แผลดีขึ้นแล้วคุณโยมนะแผลดีขึ้นแล้วไอ้แม็กนะมันไป ไม่ดูแลจ๋อโยม
ลุ้นน้ำไผ่ตรงนี้เกี่ยวนะ
โอ้ ไหนหรอก กินแซ่บๆโอ้โหมีทั้งรังผึ้งโยม
ขนมเด้อ
ตาเก็บไว้ให้เยอะเลยโอ้ไข่โทรมาอีกเว้ย ทิ้งอย่างเดียว
เราวะเราวะ
หลับก็ตัดเองเลย เจริญสุขเจริญธรรมมาญาติโยมนะ ตอนนี้โยม กินทั้ง โอ้โหเอาโอ้โหผึ้งมันก็กินโอ้ยนึกว่ามันเอาผึ้งทิ้งแม่ผึ้งไปเกาะที่เท้าโยมมันกินผึ้งใช่ไหมจ๋อ
ขนม ตัวปากนะ
แน่นอนจริงระวังแตนต่อยนะมึง
พึ่งต่อย
วางผึ้งต่อย ลองผึ้งต่อยหรือว่าโดนต่อยนานแล้ว ผึ้งต่อย แซ่บๆคุณโยมของชอบเลยนะ แต่เชิดนี้ไม่ตาจ๋อคุณโยมโอ้โหไปหาผึ้งมาจากไหนไม่รู้โยมเนี่ย ตาเชิดไปปีนต้นไม้ได้ผึ้งมาคุณโยม เอาไม่ใช่นะโยมก็มาให้นะโยมนะ
เด็กวัดนู่น
เด็กวัดมาให้นะ
นู่นตลบ
ตลบเนี่ยนะตลบนะ
นี่
นี่
รอ
รู้ว่าจ๋อ
พึ่งต่อยเอา
กินชอบกินโยม
พึ่งต่อยแกเต็มตัวเลย
ละ
แล้วพึ่งไผ่จอ
อ๋อ เนี่ยไปเอาผึ้งให้จ๋อโยมนะโดนผึ้งต่อย โอ้
เจ็ดแม่
นะ โอ้ แม่มันยังอยู่นะคุณโยมนะโอ้โห
เอามันอะไรลงตาเมื่อวานเหรอ แม่ยังอยู่เนาะ
เจ็ดชั้นยังไงเดี๋ยวผมจะไปประกบอยู่เดี๋ยวผมไปล้างห้องน้ำไอ้เมน เขียนให้แบบนี้
แซ่บคุณโยม
สำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับไปแล้วครับ ไอ้จำมาหาไปด้วยใช่ไหม
ไปส่งอยู่อนุบาล เอาหนังสือไปเซ็นเฉยๆ แซ่บๆนะโยมนะ แต่เชิดก็เอามาให้จ๋อกิน
หลวงพ่อไอ้พระเจ้าบ้านหอนะ โดดลงไอ้เอาพึ่ง ตอดอ่ะ เอาว่าผมบอกว่าหลวงบ้าน
แซ่บ
ก็หลวงพ่อหามาโดดลงไอ้ หนองควยแล้วก็ พ่อแม่ผมด่าผม
แซ่บ เอาดู ผึ้งมันจะต่อยไข่คุณโยม ผึ้งจะต่อยไข่จ๋อโยม <laughs> อ้าวไข่ใหญ่ใช่ไหม มีการจับมากินพร้อมนะ <laughs> แน่นอนอ่ะ ผึ้งมันต้องยอมนะคุณโยม กัดแต่เชื้อสักทีเนาะ นี่
ว่าผมได้ว่ากันใครแบบว่า
เวลาหาเวนตอดอ่ะ ก็จะเจ้าแล้ว
แต่ชอบแต่ทีแค่จอเลย จุดทางเนาะ
นมัสการแล้วก็เชิดนะ
จะเจริญต่อฮะ
จ๋อให้เลขอะไรโอ้โหจ๋อ
อาจารย์ เขาว่าอาจารย์เฮียนคือดีแท้ลุงก็
เลขอะไรวะ นั่น พระหลัดนพดลบอกว่า
ใช้เฮียนคือดีนะอาจารย์เฮียนคือดีแท้ก็ไม่เฮียนข้างคัดโลกก็
จ๋อให้เลขอะไร นะญาติโยมทั้ง 300กว่าท่านเนาะ สาธุ อาตมาภาพนั่งไลฟ์สดตั้งนานโยมกว่าจะมีโยมมาชมไลฟ์สด300กว่า แต่จ๋อในไลฟ์สดแป๊บเดียวคนโยม <laughs> เนี่ย ต่างกันจริงๆนะโยมนะ
ไอ้หัวขวดอยู่เดียว ผมว่าดอก
แต่เราก็พูดธรรมะซะโจน นะโยมกว่าจะถึง300-400ได้ ไอ้จ๋อนั่งกินโจนแป๊บเดียว <laughs> มันนั่งกินแป๊บเดียวคนเข้ามาเต็ม <laughs> จ๋อขอเลขหน่อยเร็ววันนี้ออกอะไรวะ เนี่ยเวลากินคนโยมเวลากินชอบ ดมก่อนนะชอบดมก่อน แซ่บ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 
เอ้มันบ่ 60มันบ่60 70ไปเลยหลวงตา
สบายดี มาทำไม ฮะ เอา
อายุมันเท่าไหร่แล้วนะแก้วมันคือบ่มี
หลายแล้วอายุเป็นร้อยแล้ว
มันมากับผมนี่ด้วยนะ
เอา
เรื่องมากัดผม
หัวพึ่งต่อย
ไอ้ยาพึ่งกัดไข่
จ๋า เดี๋ยว
เจ้าจะหมด
กัดแต่เสื้อเดี๋ยว
อ๋อมดโอ้ยมดแดงนี่เองโอ้โห มดแดงกัดไข่จ๋อโอ้ย
โอ้
ถึงว่า
มันนั่งมันเบา
นั่
จ๋า
นมดแดงกัดไข่โยมเอ้ยน่าสงสารจังเว้ย
กินให้ยิ้ม ก็น่ากินตูดมันนะพ่อ
ใครเกาไข่ให้เขานี้เอา
ลุกวิ่งเลย
ให้หลวงตาเชิดเกาไข่เลยนะ แม่วิ่งเลยคนโยม
เดี๋ยวกินข้าวพึ่งนะ
พึ่งไม่กลัวกลัวมด
โอ้เชฟ
นี่ลุงแกไปเอาผึ้งมาโยมเอาผึ้งมาให้จ๋อเนี่ยไม่ธรรมดา
ผมนี่นั่นน่ะ
โดนต่อยมา7 เม็ด7 ตัวว่างั้น
หัว กินไข่เปิดหัว
นะโอ้โห นะ
เป็นน้ำตาเสือนะว่าของดีให้ผม
อ๋อ แสดง ต้องมีของดีไหม
ว่ามีหลวงพ่อโกย
มันจะลองประกวย
หลวงพ่อดีไม่มีหรอกหลวงพ่อซื่อ จิตสันนะหลวงตาเนาะจิตสันดี
แผลดีขึ้นแล้วก็โยมนะ
ดีแล้ว
แผลดีขึ้นแล้ว ไม่รู้ไปโดนอะไรมาเมื่อวานนี้
ไม่เนียนดีใจนึงไม่เนียน
แซ่บ
ได้เงินนั้นเป็นหมื่นแล้วมัน
แสนเนาะ
เดี๋ยวบอกสุดแต่นะครับแต่ตู้ไปกินหมดแล้ว แต่ตู้ไปคุยบัตร
แซ่บๆนะ
บอกว่าถ้ายกก็ลง เหรอกินให้เยี่ยมไอ้กินใครที่เม็กให้แต่เสื้อเก็บ
โอ้คุณโยมอุบลออเดถวายดาว500ดวงสาธุ อุ้มเลยหลวงตาบอกงั้น
มันมีสองขวัญแบบไอ้ทองแดงไอ้หมาอาจารย์นี่นะ มันสุดยอดเลยนะ ไอ้ทองแดงมันหมาในหลวงนะ บัว
มันโดนมดกัดไข่วิ่งจูดเลยคุณโยม จ๋อ
ครับเอาจ่อไปอาบน้ำให้หน่อยดิ
คุณฮอตแค่เนาะ บอกว่าให้เน้นเพิดล้างเลยกับเน้นแค่นะผมมีงานหลายอยู่นะผมไม่ได้เอา
นะเจ้ามาอาบน้ำให้จ่อให้นะ
น้ำเดียว บอกว่าให้เน้นเคนกับเน้นเอ๋
แซ่บๆคุณโยมวันนี้กินอร่อยๆครับ
ว่า ผมว่าดอกมันกัดผม
กัดดอก
แต่ตะสมว่าตะสมอยู่ไหน ว่าให้เน้นท่านผมว่าท่านดอกเน้นมันเน้นเฟิร์สนะ
แซ่บๆคุณโยม
เน้นเคนดีกว่า
กินสบายๆอร่อยอร่อย
เน้นเคนนะมันหมาบุบูเลยนะ เน้นเฟิร์สก็ได้หมากับบักจ๋อ